ฉันกดมาก่อนแท้ๆกด carry มาก่อนทุกคน ความคิดอยู่นะแม่ กด carry มาก่อนแท้ๆฉันต้องโดนแย่งไม่เป็นไรหรอกโอเค ฉันยอมเล่นเป็นโดเรียก็ได้วะ โดเรียที่จริงใจเบื่อแล้วเล่นอาญาขอเล่นโดเรียมั่งกันและนี่คือนางเงือก เอาล่ะนะคะมาพบกับโดเรีย เช่นเดิมเช่นเคยนะคะหลังจากที่ไปเล่นอาญามานานนะ อันนี้จะแบบว่าภาคแบบเสียงนุ่มๆหน่อยนะคะโอ้โหแล้วจังหวะนี้เราก็ตายเราก็เจอฟอร์เรนเทสดีสี skin สีม่วงไม่ร่วงได้ยังไง <laughs> แล้วดูโอ้โห skin มาจ้าเพิ่งรู้ว่ามันเป็น skin เพสติ้ง เพิ่งรู้ว่ามาจ้าเป็น skin ระดับเพสติ้งนะคะทุกคน อาจจะมีเสียงลมขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงลมเข้าไปขออภัยด้วยนะคะทุกคน วันนี้จะมาเล่นทำภารกิจโดเรียนเช่นเดิมภารกิจกิจกรรมโดเรียนะคะ แต่อยากได้ skin regen มากกว่าว่ะ เสียดายที่ skin มันไม่มีเอฟเฟกต์นะคะทุกคน ตอนนี้ประมาณ1 ทุ่มมาเนาะ 1 ทุ่ม 28 นาทีในการอัดคลิปนะคะ เริ่มเกม โอมหลีพัดลมหน่อยดิ เอาจริงๆแล้วก็เริ่มหนาวๆแล้วนะ อัดคลิปไปเล่นไปเนี่ย ฉันก็เริ่มหนาวแล้วเหมือนกัน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV ฝากดูแลป้อมด้วย
โอเคเราเล่นเป็นโดเรียโรมมิ่งนะจ๊ะ แล้วเลนของฉันก็อยู่เลนมังกร
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จังหวะนี้โดเรียได้ออกของโรมมิ่งเป็น โอ๊ยตกใจหมดนึกว่ามียอน นึกว่าฝั่งตรงข้ามฟีเดอร์ซันมาใส่ น่าหมันไส้ จังหวะนี้โดเรียก็ได้เจอกับ ก็ได้มาเล่นคู่กับทีรี่ลีลินะคะ เพราะว่า จริงๆอยากเล่น carry แต่โดน carry แย่ง โดนแย่ง carry ก็เลยหมดสิทธิ์ได้ครอบครองตัว carry เทลนัส heal สิ ไม่ต้อง heal ก็ได้ จริงๆโดเรียมันก็โกงนะสิ แต่ไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นอะ แตกหนึ่งไป แต่ในสวยไม่สวย โดนโดเรีย first blood ว่ะเอาว่ะคุณกิลเดอร์ จังหวะนี้นะคะสลิมได้เดินลงมาที่เลนล่างมันก็เดินลงมามันก็ต้องอยู่เลนล่างไหม และเลนกลางก็เปิดประเด็นแล้วค่ะทุกคนโอ้โห ยูเอกเกือบตายเพราะแอสเซนกุยแอสเซนก้านะจ๊ะทุกคน
ได้เลย
เราฮิวเลือดให้น้องทีรี่ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวทีรี่จะไม่มีเงินเอ้ยไม่มีพลังแล้วเหมือนว่าฟอร์เรนกำลังจะว้าเข้าบ้านว้ากับป้อมค่ะว้ากับป้อมและจะสำเร็จไหมมาในเมื่อมาจ้าก็ดักอยู่นะคะจะสำเร็จไหมนั้นก็ต้องรออีกทีแล้วดูเหมือนว่าเลนกลางก็โดนเปิดประเด็นค่ะโดยแอสเซนก้านะเป็นนักเปิดประเด็นดีเด่นเฮ้ยแต่ตอดแรงมากๆเลยนะ โดยตอดแรง
ไม่อยากจะ
ตอดแรงแบบว่า skill หนึ่งแรง อย่าคิดไปลึก เอาไปหนึ่ง ดิสวัสดีใจนะจ๊ะ โดเรียไม่ถูกใจสิ่งนี้
มันแอบแกล้งมันนะ
โอ้เฟนิกซ์มาไว้ตอนแรกตกใจนึกว่าตัวอื่นมา ฝั่งข้ามีเอนโซนะทุกคน มันก็จะอะไรตึงๆหน่อยนะได้ ตึงสิ วันนี้คุณอายากาโนะเขาไม่มาเล่นกับเราไม่เป็นไร carry ที่จริงใจมาแล้วนี่เอง carry ที่จริงใจ นะคะ
ลายด้วยก็พูดเลย
โอ๊ย เพื่
ตัว
อนโดนเพื่อนโดน
An enemy has been
อะไรอะไรอะไรฝั่งข้ามอะไรอีหอยโอ้โหสวยพี่สวยเลยค่ะยุ้ย ยุ้ยโคตรแรงเลยนะคะ อะไรจ้ามาจ๋า มาจ้ามาจ้า
Ally has been defeated.
อย่าโดนต่อยไหมล่ะ
ศัตรูเลนกลางโจมตี
อะไรจ้าแอเซงก้า ต่อไปต่อเจ็บนะเจ็บนะ ดูอะไรเจ็บ เอามันเอามันเอามันยุ้ยยุ้ยเอามัน โอ้สวย <laughs> สะใจปุนยิ่งนัก <laughs> ว้าย อุ้ยยูเอะ ไอทีรี่เอามัน อะไรของเองฮะ ลุงอะไรอะไรลุมข่อยเหรอลุมเหรอลุมเหรอลุมเหรอยูเอะไม่นะเออสวย <laughs> สะใจยิ่งนะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
An ally has
โรเรียนรวมที่จริงใจนะยูเอะเอามันเอามันเอามันโอ้ยยูเอะเอ้ย ยูเอะเอามัน โอ้ยเป็นตัวสตัน แตกหนึ่ง ไม่กลับบ้านก็ไปขึ้นสวรรค์นะคุณแอสซิงก้าคุงอะไรจ๊ะอีเจเอนโซไปไหนล่ะเอนโซลูกรักเอามาจ้าไปแล้ว มาจ้าไปอยู่เลนบนนะเราจะส่งทีรี่ไปช่วยนะคะทุกคนเพราะว่าเฟนิกลงไปล่างแล้วนะคะ สะใจกูแล้วล่ะ ระวังมามี ulti นะครับนั่นเขา มันมี ulti ว้าย ไม่กล้าออกมาจากป้อมดีกว่า ดีจะสุดเรื่องคนอื่นนิสัยไม่ดีเลยนะมาจ้า กระทำตัวเยี่ยงนี้มันไม่ดีเลยนะ อะไรจ้าไม่จ้า อยากโดนเหรอ อยากโดนเหรอถามจริง อยากโดนตอดเหรอจ้านายจ๋ามานี่สิเจ้าค่ะแม่นายแม่นายจะไปอุ๊ยอุ๊ยจะทำฟอร์เรนเหรอจะทำฟอร์เรนเหรอไหนไหนไหนฮะอีมาจ้าจะทำฟอร์เรนฝั่งเราเหรอจ้านายจ้ามันใส่มังกรมาไหมไม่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  ไปเลยเจ้าค่ะไปไหนก็ไปเลยโดน skill ผลักไปทีหนึ่งนะคะทุกคนโอเคถึงฉันจะไม่ได้มี skill warp เหมือนลูอี้แต่ฉันก็มี skill heal ที่ไว้ heal เพื่อนได้ อะไรจ้าอะไรจ้าอะไรจ้านายจ๋าทำไม โดนตอดต่อยเหรอทำไม เอายังไง อุ้ย อุ้ยมันขโมย skill เวทตูไป เอาปะล่ะอีหอย เอาปะล่ะ โอ้กูได้ เอาปะล่ะเอ้ยนี่ ไม่สู้เด้ เอ้ยนี่
Enemy has been defeated.
ไปก็ได้วะ ลงล่างดีกว่าค่ะทุกคน เอ้ยลงเลนกลางค่ะ มาจ้ามาแล้วเราสู้มาจ้าไม่ได้ว่ะมาจ้ามันเลือดเยอะเหลือเกิน อุ้ยอีหอย โอ้ยช่วยด้วย ช่วยดูเลียด้วย โอ้ย ไม่ไหวว่ะ
จะมาเกยฝั่งแบบนี้ไม่ได้นะ
เพื่อน ดีที่ตาย ไม่ไหวแล้วเล่นนั่งเล่นแม่ง เอาจริงละนั่งเล่นดีกว่า น้อยเซนเอนโซ กูละหมั่นไส้จริงๆไงแล้วยังไงคะลิงกลางเราสวยค่ะคอลินแตกหนึ่งแต่ไม่สวยค่ะ กูเป็นเกลียดสตันของพวกมึงจริงๆเลย
Shut down.
อุ้ยชัดดาวเหรอ เอามัน อ๋อไม่แตกโอ้ ตัวไม่แตกอย่างนั้นเราเอา
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวเราไปช่วยฟอเรนติโน่ก่อนนะคะทุกคนอ๋อฟอเรนไม่มาเลนบนละ
กลับไปกันบ้าน
ต้องถอนใจต้องถอนหายใจเลยว่า นะคะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
skill ฉันก็ไม่ได้แรงด้วย โอ้ยเนาะ ฝั่งคำโอ้โหโหจัด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ย ไอ้กิลเดอร์นี่ก็ ลงกลุ่มลงกลุ่ม
Super creep ถูกส่ง
โอ้ยแตก
Enemy onslaught. Your tower has been destroyed. Shut down.
สวย แรงโคตรอะ ฝั่งข้ามมาแรงโคตร โดเรียก็ไม่เอาไม่ไหวหรอกค่ะ เอาไม่อยู่เหมือนกันโดเรีย
An enemy has been defeated.
สวย มีแต่ UA ที่ช่วยได้
An enemy has been defeated.
แต่ไอที รี่เนี่ยมันเอามาทำไมเนี่ย
ท้องทะเล
ช่วยแทบไม่ได้เลยอะ
ดวงดาว ความฝันของท้องฟ้า เอาเพลงนี้แล้วกัน
ระวังพุ่มไม้ด้วยได้เลย
โดเรียก็ช่วยพอได้นะ
จะเพิ่มพลังให้เธอเอง
Team has destroyed a tower.
ร้องเพลงแห่งท้องทะเลด้วยกันนะ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
สวยสวยสวย
An ally has been defeated.
ตายหมดตายหมด หมดไหมน่ะไม่หมดอีก
Double kill.
สวย
ยิงกูจริงๆ
An enemy has been defeated.
ขยันยิง โอ้ยโดเรียโคตรจะบาง
ถอย
รอได้ของครบก่อนแรงแน่ๆเชื่อมั่นในโดเรีย
เสียงหัวเราะแห่งท้องทะเล ดวงดาวความฝันของท้องฟ้า
เอ้ยออกตัดเลือดแต่เฟ้ย
เอาเพลงนี้แล้วกัน
ออกตัดเลือดมีหนาว
กำลังไป ได้เลย
ยายพูดเสมอว่าเพลงที่ไพเราะที่สุดมักจะมาจาก
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สู้ไม่ถอย
รวมตัว
Deadly Precision!
โดนไปหนึ่งแปะ
Bone Shard! รอดูฉันแปลงร่างได้เลย Dodging is futile!
โอ้โอ้
ไม่ต้องกลัวนะ
An ally has been defeated.
ก็เหมือนกับเรื่องราวของรุ่งอรุณนั่นแหละ
โอ้โอ้
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล
ขอบคุณดาวออกไป
เดี๋ยวกลับมาหานะ
มันเอาดาร์กปะวะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your tower has been destroyed.
รวมตัว
ถ้ามาเอาดาร์กคือจบอะ
Dark Slayer has been
ชิป
จะไม่ยอมกลายเป็นฟองคลื่นหรอกนะ
defeated. ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Destroyed.
น้ำคืออาณาเขตของฉัน
Ultimate. An enemy has been defeated.
น้ำสบายกว่าเยอะ
An enemy has been defeated.
ไว้
แปลงร่างได้เลย
ฮิวแรงมาก
คลื่นน้ำทอแสงประกาย
An enemy has been defeated.
ไว้เจอกันใหม่
ทีนี้บอกจะผิดอะไรเนี่ย
กลับมาหา
ทีนี้ไม่ได้ผิดแต่ทีนี้ไม่ค่อยแรงเดี๋ยวเล่น ทีนี้ไม่รู้ว่าทำไมไม่อยากช่วยทีนี้ ไม่ค่อยอยากอยู่ carry เพราะมันแบบตัวบางๆ ทีนี้เล่นไม่ค่อยรู้เรื่องเลยไม่อยากอยู่หยอกเล่น อาจจะเอ
จะเพิ่มพลังให้เธอเอง
Your team has destroyed a tower.
กลับมาหานะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
สู้ไม่ถอย
ถอยได้เลย ถอย
Onslaught.
ถอย
Dodging is futile. An enemy has been defeated. Double kill.
โจมตีเกิดรูเลย
Triple kill.
สวย
ไว้เจอกันใหม่คุณทะเล กลับมาดนตรีจะเพิ่มพลังให้เธอเอง ตอนที่ฉันแปลงร่างได้
Your team has destroyed a tower.
โจมตีบ้านศัตรูเลย เจ๋งแจ๋ว
จะหนีไปไหนวัดฟอร์
สบายกว่าเยอะเลย น้ำคืออาณาเขตของฉัน
ยูเอ็ดโคตรจะแรง
รวมตัว ได้เลย
โรมที่จริงใจไปเล่นโรมก็ไม่แย่เพราะฉันไม่อยากเล่นแครี่อีกแล้วอยากเล่น เอ๊ะ
สำเร็จ
ล้างน้ำ เดี๋ยวโดนดอเรียตอดว้ายตายแล้วมันมาแล้วค่ะ
คุณทะเล
ทุกคนรวมกลุ่ม อุปะ
สู้ไม่ถอย
อุบะ ไปก่อน
Deadly precision.
รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
อุตาย อีลุงกิว เกลียดแกจริงลุงกิว
Fan blade.
เอาไป
Deadly precision.
Bloodbath. An enemy has been defeated.
ล้างค่ะเรียบร้อย เอาไปอยู่เอะเอาอินตอม
เดี๋ยวกลับมาหานะ
Dominating.
ไอเฟนิกไม่มันชุบวะ
อยู่ในน้ำสบายกว่าเยอะเลย
มาจ้ากลัวตาย งั้นก็ต้องกลัวต่อไป
An ally has been defeated.
Enemy has been defeated.
โอ้สวย
Your tower has been destroyed.
บ๊ายบาย มาเฮ้ยโดนหรือว่าโกงเนี่ย ถ้าเล่นเป็น มันก็แรงนะเนี่ยเปล่า ลาเพื่อน ลาเพื่อนไป2คิว ยูเอได้ MVP เพราะใคร เพราะปุนนั่นแหละ เพราะโดเรียนั่นแหละ เห็นไหมโดเรียแบกอะฮะฮะฮะพูดมาเซว่าโดเรียแบกอ้าวไอทีรี่มันโยนเกม คุณยูเอคุณแรงอะไรกันเนี่ย คุณแรงมากๆเลยนะคะ ชิปโอ้ยคอนว่ะเชเตอร์ คุณเฟนิกคุณก็ตึงไม่แพ้กันนะจ๊ะอู้โอเวอร์ลอดคอนพัดเป็นเจ้าจอยอดมากแม่โอเวอร์ลอดคอนไอวีเชโตโหดชิปเป่ง คุณทีรีนะคะ คุณทีรีแรงคอนคอมมานเดอร์1ค่ะ ซินเวอร์702คุณรักเลเวล6มาด้วยกันนะครับ อันนี้เลเวล7นะคะ คุณรัก จริงเลย โดยก็ไม่เล่นดีหรอก โยนโยนไปให้นั่นแหละ โดยทีนี่มันแย่งตำแหน่งก็เลยต้องเสียสละ เกมนี้เราต้องรู้จักการเสียสละให้เพื่อนค่ะทุกคน เสียสละจริงๆมันออกเกม ช่างมันเถิด มันโดนรายงานไปแล้ว มันก็คงไปหนึ่งกระทงแล้วแหละ เหลือ 92 คะแนนนะคะ เลเวล7เลเวล7สมควรโดนแล้วมัน เลเวล7 6เข้าไป มันสมควรที่ซีโดนแล้ว เพราะมันออกเกมแล้วมันก็แย่งฉันเล่น carry โอเค เดี๋ยวไปเล่น rank กับคนอื่นก่อน เดี๋ยวไปแล้วบ๊ายบายค่ะทุกคน